เริ่มต้นฮะ ก็ใช้ตัวนี้เลย ดี ดี Organic ฮะ ของ Beauty Rush ตัวนี้จะบอกว่าเขาขายมาตั้ง หก ปีแล้วนะฮะ เป็นรองพื้นของคุณหมอลี่นะจ๊ะ ที่บางเบาแต่ปกปิดดีมาก ไม่เหนียวเหนอะหนะไม่อุดตัน อ่อนโยนต่อผิวสามารถใช้เป็น everyday look ได้คือไม่ทำให้เป็นสิวด้วยนะ อันนี้พี่ลงเบอร์หนึ่งก่อนนะจ๊ะ นี่เห็นไหมมันกันน้ำดีมาก เพราะฉะนั้นแล้วกันน้ำอยู่ทนอยู่นานทั้งวัน และพี่ก็ใช้เบอร์สองเนี่ยฮะ เป็นช่วงแบบว่า contour กรอบหน้าของเรานะ อันนี้มันดีอีกอย่างนะ ลืมบอกไปว่ามันไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่ผิวแพ้ง่ายหรือ sensitive ใช้ได้จ้ะ และพี่ก็ใช้ตัวนี้ฮะที่เป็นสีเขียว มาเป็นจุดไฮไลท์ของเรานะฮะ เพื่อดึงหน้าของเราให้แบบแบบว่ามีมิติมากขึ้นด้วยนะ เห็นไหมมันก็จะดู bright ขึ้น แล้วก็ใช้ตัวสีชมพู สีชมพูอ่ะคือมันจะมี shimmer ด้วยเว้ย เพราะฉะนั้นมันจะให้ความแบบวิ่ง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 พี่ก็มาแต้มนิดนึงตรงช่วงหน้าแก้มจะได้ดูแบบ เฮ้ยฉ่ำดูใสดูออร่า พี่ใช้แป้งตัวนี้ฮะของ Beauty Rush เหมือนกัน Forever Young Smooth Matte Powder อันนี้พี่ใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งนะฮะ มาเซ็ตทั่วหน้าของเราโดยการใช้แปรงค่อยๆ ปัดนะจ๊ะ ตัวนี้เวลาใช้คู่กับ ดี ดี ครีมมันจะได้ผลลัพธ์ออกมาที่สวยมาก แนะนำว่าให้ใช้คู่กันหลังจากนั้นพี่ก็ contour กรอบหน้าให้ใบหน้าของเราเรียวเล็กเหมือนลิซ่านะจ๊ะ ตรงช่วงหน้าผากด้วยให้มันแคบลง งัดดั้งนิดนึงฮะ บีบให้ดั้งเรียวเล็ก พี่จะงัดมาถึงช่วงบริเวณเบ้าตาเลยนะ หลังจากนั้นเขียนคิ้วฮะ คิ้วของลิซ่าเนี่ยก็จะมีความแบบว่าเล็กนิดนึง แล้วก็มีความโก่งหน่อยๆนะ แต่ว่าพี่ใช้แบบฝุ่นนะฮะ จะได้ดูความฟุ้งเป็นธรรมชาติ แล้วก็ปัดมาสคาร่าสีน้ำตาลนะจ๊ะ เพื่อให้คิ้วของเรานั้นดู soft ลง แล้วก็ใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลฮะ มาคัดบริเวณเบ้าตาของเรานะ โดยพี่จะเน้นนะฮะ เนี่ยเห็นไหมให้ไปติดคิ้วตรงช่วงบริเวณหัวตา แล้วก็ใช้สีเข้มฮะ ลงบริเวณหางตาของเราให้หางตาของเรามันยาวขึ้น ยาวมาก แล้วก็กรีดอายไลเนอร์ฮะ อันนี้พี่ใช้แบบเจลอ่ะ ก็กรีดให้ตาออกมาแบบยาวขึ้น trick คือตรงหัวตานะจ๊ะกรีดตั้งแต่หัวตาล่างมาถึงช่วงบริเวณกลางตา ดัดขนตา แล้วก็ติดขนตาแบบว่าเล็กๆเบาๆก็พอนะ เสร็จแล้วเนี่ยง่ายมาก แล้วก็ใช้ลิปของ Beauty Rush เหมือนกันนะฮะ บี ศูนย์ สอง กับ บี ศูนย์ เจ็ด นะ โดยพี่จะลงตัว บี ศูนย์ สอง ก่อนนะฮะ ทาไปปุ๊บแล้วก็เม้มๆๆแล้วก็ใช้มือเกลี่ย หลังจากนั้นนะฮะใช้ บี ศูนย์ เจ็ด นะ เขียนปากของเรา อันนี้เราก็จะเน้นแบบว่าให้ปากออกมาเหมือนทรงลิซ่า แค่นี้ฮะจบแล้วเดี๋ยวขอเวลาไปแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนนะจ๊ะ
착한 얼굴에 그렇지 못한 태도 가녀린 몸에 쏙 가려진 볼륨은 두 배로 거침없이 직진 굳이 보진 않지 눈치 Black 하면 pink 우린 예쁘장한 savage. 원하던 대놓고 뺐지. 너 뭐래도 칼로 무배기.